อ่าตอนนี้ผมอยู่ทางน่าจะทางเข้าอ่างแล้วนะฮะตอนนี้ก็เหลือระยะเวลาประมาณสองกิโลเมตรกว่าๆนะครับตรงโน้นนะฮะน่าจะเป็นจุดที่อ่าปักหมุดมาจาก Google Map และตอนนี้ก็คือความหวังเดียวของผมคือพี่ศักดิ์ฮะเป็นที่เป็นคนดูแล อ่าที่ที่ผมจะไปกางเต็นท์อยู่ และก็ต้องโทรถามเขาว่าผมสามารถจะขึ้นไปกางเต็นท์ได้ไหมเพราะตอนนี้ก็คือเกือบจะทุ่มหนึ่งแล้ว แล้วหน้านี้คือมืดมากนะฮะเดี๋ยวผมโทรหาพี่ศักดิ์ก่อนแป๊บหนึ่ง
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับเอ่อใช่พี่ศักดิ์หรือเปล่าครับพี่
ใช่ครับผม
เอ่อพี่ครับเอ่อผมคือน้องที่โทรมาเมื่อเมื่อวันซืนนะครับพี่ตอนนี้ผมยังขึ้นกางเต็นท์ได้อยู่ป่ะตอนนี้ผมอยู่ทางปากเข้าอ่างแล้วอ่ะพี่
อ๋อก็ ก็ได้ครับได้ได้ได้ก็วันนี้ก็อ้าวเออพี่ก็คิดว่ามากลางแล้วเนี่ยเห็นมีรถมอ
อ๋อ
มอไซค์
ยังยังนะพี่พอดีผมเลิกงานค่ำอะพี่ผมก็เลยว่ายังไงก็ตัดสินใจแล้วก็เลยมาเพราะผมอยู่แก่งคอยนี่เอง
อ๋อ
ก็คือผมปักหมุดไปที่ ไม่รู้ที่ไหนนะแต่ผมปักหมุดมาตอนนี้ก็เหมือนกับทางเข้าอ่างไปเนี่ยพี่แล้วก็คือไปถึงก็โทรหาพี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับอ่าบ้านบ้านพี่ก็จะมีป้ายเอ่อ
ปักหมุดที่ภูซับเหล็กก็ได้นะ
ปักได้ป่ะตอน
ได้ปักหมุดที่ภูซับเหล็กเลยเพราะมัน มันขึ้นอยู่กับในพวกไอ้นี่อยู่แล้วอะครับพวกเฟซบุ๊กพวกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าผมก็ปักหมุดมานี่แหละฮะ
ถ้าถ้าปักที่ภูซับเหล็กเลยมันจะมาถึงที่
อ๋อโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงผมปักหมุดไปเลยแล้วกันนะครับพี่ ใช่พี่ศักดิ์หรือเปล่าครับ สวัสดีครับพี่ ขึ้นไปทางไหนครับ อ๋อ เดินขึ้นไปเลยมีทางขึ้นใช่ไหมพี่ อ๋อมีคนกางเต็นท์อยู่ข้างบนแล้ว
ก็ ผมยังไม่เห็นเลยเดี๋ยวเราผมจะต้องขึ้นไปดูเหมือนกันครับเดี๋ยวผมอาบน้ำไปแป๊บนึงเดี๋ยวผมก็ต้องขึ้นไปเหมือนกัน
อ๋อ ผมต้องรอพี่ไหม <laughs> ขึ้นได้เลยขึ้นได้เลยใช่ไหมครับ
ผมไม่ต้องครับขึ้นไปเลย ขึ้นได้เลยครับ
อ๋อโอเคครับก็คือหาที่กางเต็นท์ข้างบนเอาเลยใช่ไหมครับพี่
ครับ
โอเคฮะ
น่าจะคือคือผมจะดูผมจะ เอ่อผมยังไม่เห็นเลยครับว่าสามเนี่ยรถสามคันเนี่ยครับ
อ๋อเขาอยู่ไหนกัน
ผมเออน่าจะขึ้นไปครับกลางข้างบนนะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปดูด้วยเพราะว่าผมยังไม่เห็น
ขึ้นไปกลางแต่ว่าไม่เห็นเอาของขึ้นไปผมก็งงอยู่นะเนี่ย
เพราะเออก็ก็ยังไม่ พอดีผมอยู่ข้างบนไงครับแล้วก็เขาขึ้นไปตอนไหนผมก็ไม่เห็นเพราะผมขึ้นไปทำทางคือมันมันแยกมันแยกกันไงครับ
อ๋อ อ๋อครับครับ
เขาขึ้นไปทางหนึ่งแล้วก็น่าจะขึ้นไปทางหนึ่งนะเนี่ยผมอยู่ทันแถบนี้ครับผมลงมาเขาบอกว่า
อืม ครับ
แถบทางเขาบอกว่ามีคนไปกางเต็นท์นะอะไรทำนองเดี๋ยวผมจะต้องขึ้นไปดูเหมือนกัน
อืม ครับพี่
ก็ขึ้นไปได้เลยครับขึ้นไปได้เลย
ครับ ครับผม
เออ ขึ้นตรงนี้ก็ได้ครับทางมันก็เหมือนกัน
อ๋อ
อ่า
เป็นทางที่ชัดเจนเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอเค โอเค
ก็ทำทางขึ้นลงตรงนี้ไงครับ
อ๋อ
ถ้าแยกขวาก็จะเดินง่ายหน่อยแต่ก็จะไกลหน่อยครับ
ก็ถ้าตรงตรงไปนี่ก็คือชันใช่ไหมพี่
ชันแต่
ใกล้
ครับ
โอเค ผมผมเอาเอาใกล้ ชันอยู่นะ เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย แยกขวา ไกล แต่ ทางเดินสบาย ลาดชันน้อย มึงไม่ไป กูจะเอาทางเดินแบบ ลำบากลำบน ครับ โอ้ ไม่ได้ปีนเขามากี่ปีแล้วกี่เดือนแล้ววะเนี่ย โอ้ เรื่องอยู่ ครับ ครับ
เส้นทางอีกแสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้สัมพันธ์ กับธรรมชาติที่งดงาม โบกมือกับสายลมชื่นชมไอหมอกที่นอกหน้าต่าง บันทึกเอาไว้ในหัวใจ แมลงลำร้องเพลงบรรเลงให้ฟังในยามเช้า เมื่อมองเมฆขาวที่สดใส ดวงจันทร์และแสงดาวไออุ่นคลายหนาวจากกองไฟ บันทึกไว้ในความทรงจำ เสมอมา ยังคงคิดถึงวันที่จิบกาแฟในตอนสาย และปล่อยเรื่องร้ายที่ผ่านมา โอบกอดจากสายลมแบ่งเบาความเศร้าได้ทุกครา ป่าเขาเยียวยาให้ผ่อนคลาย นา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  นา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 นา นานานา เส้นทางอีกแสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้สัมพันธ์ กับธรรมชาติที่งดงาม โบกมือกับสายลมชื่นชมไอหมอกที่นอกหน้าต่างบันทึกเอาไว้ในหัวใจ เส้นทางอีกแสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้สัมพันธ์ กับธรรมชาติที่งดงาม โบกมือกับสายลมชื่นชมไอหมอกที่นอกหน้าต่าง บันทึกเอาไว้ในหัวใจ แมลงลำร้องเพลงบรรเลงให้ฟังในยามเช้า เมื่อมองเมฆขาวที่สดใส ดวงจันทร์และแสงดาวไออุ่นคลายหนาวจากกองไฟ บันทึกไว้ในความทรงจำ เสมอมา ยังคงคิดถึงวันที่จิบกาแฟในตอนสาย และปล่อยเรื่องร้ายที่ผ่านมา โอบกอดจากสายลมแบ่งเบาความเศร้าได้ทุกครา ป่าเขาเยียวยาให้ผ่อนคลาย นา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  นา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 นา นานานา เส้นทางอีกแสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้สัมพันธ์ กับธรรมชาติที่งดงาม โบกมือกับสายลมชื่นชมไอหมอกที่นอกหน้าต่างบันทึกเอาไว้ในหัวใจ เส้นทางอีกแสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้สัมพันธ์ กับธรรมชาติที่งดงาม โบกมือกับสายลมชื่นชมไอหมอกที่นอกหน้าต่าง บันทึกเอาไว้ในหัวใจ แมลงลำร้องเพลงบรรเลงให้ฟังในยามเช้า เมื่อมองเมฆขาวที่สดใส ดวงจันทร์และแสงดาวไออุ่นคลายหนาวจากกองไฟ บันทึกไว้ในความทรงจำ เสมอมา ยังคงคิดถึงวันที่จิบกาแฟในตอนสาย และปล่อยเรื่องร้ายที่ผ่านมา โอบกอดจากสายลมแบ่งเบาความเศร้าได้ทุกครา ป่าเขาเยียวยาให้ผ่อนคลาย นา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  นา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  นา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  นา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 